อันนี้อะไรอ่ะเขาทำอะไร
ทอดลูกชิ้นกุ้งดู
ลูกชิ้นกุ้งนี่ ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้ง ไหนทอดทำลูกชิ้นกุ้งทอด เสียงไม่ชู่ช่าเลย
เดี๋ยวสิ
มันเยอะไปเยอะไปนะเนี่ยไหนบอกสี่ลูกไง
ก็เมื่อกี้ปูบอกให้เติมลงไปอีก
อ่ะ
เมื่อกี้มันพอดีแล้วแล้วก็เติม
โทษแน่โทษปูอีก นี่ลูกชิ้นกุ้งนะคะ อุ้ยหอม ดูท่าปั้นดูท่าปั้นลูกชิ้นพ่อนี่ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ เนี่ย ยังไม่หมดอีก
เดี๋ยวแบ่งกัน ได้อีกสองลูก
ต้องเป๊ะต้องเป๊ะเอาตาชั่งไหม อันนี้คือทำกินเองหรือทำขาย
ทำกินเอง
หรือมีออเดอร์เนี่ย เกะกะอันนี้มากเลยเออก็แทนที่จะหมุนซะตั้งแต่แรก
อืม
อ่ะตอนนั้นลูกสุดท้ายยัง
ใช่แล้ว
โอ้ยนี่ค่ะอะไรลูกนี้พิเศษเหรอ
เล็กหน่อย
อ๋อลูกชิ้นต้องกลมๆดิ
อืม
อืม
อ่ะ
โอ้ อุปกรณ์มาแล้วอุปกรณ์มาแล้วโอ้ย ปุปะปุปะเลยอ่า สีเหลือง ทอดมันกุ้งทอดมันกุ้งนะคะทอดมันกุ้ง น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
แล้วปูจะทำชิ้นผัดกะเพราป่ะ
ไม่
หายไปดิ
นี่ทอดทอดมันกุ้งนะคะกำลังลูกกลมๆนี่ ใช้เวลาทอดประมาณ
แล้วแต่จะเปิดไฟ เปิดไฟอ่อนไฟแรงแต่อย่าเปิดไฟแรง
ไม่ถึงสามประมาณสี่นาทีก็ได้กินกันแล้วเนี่ย อืม
อืมตรงนี้เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จไปแล้วลูกหนึ่ง นี่ขอดูชัดๆหน่อยขอดูชัดๆหน่อย
อืม
อ่า อ่ะที่เหลือเอาเพื่อนๆขึ้นมา อ่า